ทำไมคนไทยถึงมีลูกน้อยลงนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเศรษฐกิจของไทยอาจจะพังได้ครับ สาเหตุที่คนไทยมีลูกน้อยลงข้อมูลของคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ระบุว่าการวางแผนครอบครัวและการคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพทำให้คนไทยมีลูกน้อยลง ประกอบกับเรื่องของเศรษฐกิจนะครับที่การมีลูกต้องใช้เงินจำนวนมาก และปัญหาขาดแคลนสวัสดิการในการเลี้ยงดูเด็กรวมถึงค่านิยมในอดีตนะครับที่ชี้ว่าการมีลูกเป็นทั้งภาระและขาดอิสระ จนมีคำพูดที่ว่ามีลูกมากจะยากจนนะครับก็ทำให้หลายคนตัดสินใจไม่มีลูกเช่นกัน และนี่เป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบ ปีเลยนะครับที่อัตราการเกิดของคนไทยต่ำกว่า หกแสน คนต่อปี และประเทศไทยก็ได้ถือว่าเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แล้วครับ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปอัตราการเกิดจะน้อยกว่าอัตราการเสียชีวิตจำนวนคนไทยมีโอกาสจะหายไปครึ่งหนึ่งนะครับเหลือไม่ถึง สามสิบห้า ล้านคนในเร็วๆนี้ก็ได้ครับ ผลกระทบที่จะตามมาคือสังคมนะครับจะขาดกลุ่มคนวัยทำงานที่เป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และคนเหล่านี้นะครับก็จะมีภาระต้องดูแลผู้สูงอายุในครอบครัวด้วย ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ต่อระบบเศรษฐกิจคำถามก็คือประเทศไทยพร้อมแค่ไหนที่จะรับมือกับสังคมผู้สูงอายุนะครับที่มีคนแก่เป็นประชากรหลักของประเทศนะครับเพื่อนๆคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็อย่าลืมติดตาม TikTok ของ FINNOMENA เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารเรื่องเศรษฐกิจและการลงทุนครับ